กูไม่ได้ด่าตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งซะหน่อย กูก็พูดไปตามเหตุตามปัจจัยตำหนิติติงไปตามเหตุตามปัจจัย มันจะเป็นอะไร มึงไปปรุงแต่งกันเองว่าออกสื่อไม่ออกสื่อ มึงจะออกสื่อหรือไม่ออกสื่อมันก็คือคนฟังเหมือนกัน กูไปฟังคนแสนคนกับคนฟังในติ๊กสมมติคนฟังใน TikTok หมื่นคนกูไปบรรยายทำหมื่นคนมันต่างกันตรงไหนมันก็ไม่ได้ต่างกัน กูว่าจะบอกให้ความเป็นจริงแล้วไปเจอกันต่อหน้าควรจะสุภาพมากกว่าการอยู่ในสื่อด้วยซ้ำเพราะการอยู่ในสื่อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเคารพก็ได้มึงจะนั่งอ้าแข้งอ้าขาฟังยังไงก็ได้มึงขี้อยู่มึงนั่งฟังก็ได้ มึงจะนั่งขี้ฟังก็ได้มึงจะตีลังแกตีลังแกมึงจะนั่งคุยกันมึงก็นั่งฟังได้แต่เวลาอยู่ต่อหน้ากันต้องมีการเคารพในธรรมกัน ความเป็นจริงความเคารพกันควรอยู่ต่อหน้าต่อตากันนี่ สื่อคือส่วนรวมพูดนอกสื่อคือส่วนตัวอ่ะแล้วเวลากูไปบรรยายคนหมื่นคนแสดงว่านั่นเรียกว่าส่วนตัวใช่ไหม อ่ะกูจะได้รู้ไว้เวลากูไปบรรยายในฮอคนหมื่นคนอย่างนี้เรียกว่าส่วนตัวไม่ใช่ส่วนรวม มึงน่ะมันเพ้อ กูจะบอกให้ โถโกรธไปได้ชี้แนะไม่ได้ใช่เปลี่ยนแปลงใครหรอกใครๆก็อยากฟังแต่สิ่งดีๆไม่ใช่เหรอแม้แต่วาจาที่ดีอ้าว ใครๆอยากฟังที่ดีมึงก็ไปฟังที่มันดีสิ ใครอยากฟังแบบนี้ก็มาฟัง แบบนี้มึงมีหูไว้แยกแยะได้ไม่ใช่เหรอว่าอะไรควรฟังไม่ควรฟัง คือมึงคิดว่าในโลกนี้มันมีแต่ที่มึงต้องการฟังในสิ่งที่ดีแล้วมึงจะได้ฟังแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นเหรอ กูถามมึงแค่นี้ ทำไมมึงสามารถไปบังคับทุกคนในโลกนี้ได้เหรอว่าทุกคนต้องพูดดีเพราะมึงอยากฟังแต่เรื่องดีๆเฮ้ยมึงต้องทุกคนต้องพูดดีนะเพราะทุกคนในโลกเขาอยากจะฟังแต่สิ่งดีๆฟังไม่สิ่งไม่อยากไม่ดีไม่อยากฟัง มึงต้องเป็นคนแยกแยะเองว่าอันนี้ควรฟังหรือไม่ควรฟัง มึงต้องให้สิทธิ์คนอื่นเขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาอยากฟังหรือไม่อยากฟัง มึงไม่มีสิทธิ์ไปบอกคนนู้นคนนี้เขาว่าควรแก่การฟังหรือไม่ควรแก่การฟัง มึงไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านเขาปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปมึงนะทำประโยชน์อะไรบ้างพูดจาดีแต่ไม่มีประโยชน์จะมีประโยชน์อะไรกูถามแค่นี้เลย ไหนมึงทำประโยชน์อะไรบ้างวะไหนมึงตอบกูสิ ด้อมทุยยังไม่เสร็จยังกำลังเกลี่ยที่ดินอยู่ช่วงนี้ไม่มีคนพ่ออาจารย์นอนโรงพยาบาล แม่อาจารย์ไปเฝ้าตอนนี้ก็เลยไม่มีใครอยู่ดูแลงาน ก็เลยให้เขาไปทำงานอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาทำงานนี้อีกทีหนึ่ง